งดังตึ้มตึ้มแอวกระตึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้ง
อ่ะเต้นเต้น
แอว แล้วเรา
พี่
เปามาเนี่ยมานั่งเนี่ย
บอกเข้าใจคือกัน
มานี่
แล้ว
อยู่ตรงนี้
คอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนคอยตามแต่ปีก่อน
อ่ะเต้นเต้นเต้น
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัด
คันเต้นมันก็อันร้องบ่ได้
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง
เต้นด้วย
ดังปัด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 
อ่า
ก็อยากสิไปหาหมอ
อ่ะขอไม้หน่อยอ่ะเต้นอย่างเดียวได้ไหมขอไม้
มีบ่นอยาแก้ เพื่ออาการจะทุเลา
อ่ะเต้นเต้น
เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง
เต้นเองบัดเนี่ยเต้นเอง
อ่ะเต้นเต้น
เต้นลูกเดี๋ยวเต้นเดี๋ยว เต้น
อ่ะขอไม้อ่ะเต้นอ่ะขอไม้อ่ะไปเต้นเร็วๆอ่ะเร็ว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  อ่ะไปอยู่นู่นไปอยู่นู่น อ่ะเต้นเร็ว
ไม่เอา มันเต้นคนเดียวอ่ะ
ๆอ่ะเต้นเร็วเร็วเร็วเต้นยังไงยกมือ อ่ะ เร็ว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 
มา
อ่ะ อ่ะเร็ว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  มันไม่อายเลยคิตตี้อ่ะอ่ะเต้นเต้น
เอา เป่าเต้นอยู่ไหมล่ะลูกไปเต้นอยู่ไหม
เพราะว่าเต้นตอนมีเพลง
ก็เต้นเพลงนี่บ่ได้จ้ะ
ว้าตอนมีเพลงของเปา
โอ๊ย
ได้ยินเสียงดังตุ้ม
อ่ะเต้นแล้วเร็ว
อยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้ง
เร็วเร็ว
แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนคอยตามแต่ปีก่อ
อ่ะเต้นเต้น
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัด
อ่ะเต้นเร็ว
ปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด
อ่ะอ่ะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
อ่ะเต้นเร็ว เอา แอ
เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอมีบ่น้อยาแก้เส้น เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง
เออ
ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปัด
โอ้ เอ๊ะอะตบมือ อะตบมือ